ไม่ ไม่ จากวันนี้
อ๋อ
แต่ต้นรถลุงวันนี้ นี่แหละต้นตรงไปให้ใกล้ร้านนี้ได้เหมานี่
ก็เหมาตัวเดียว
อ๋อ
ก็มา ร้านมาอยู่ตรงตรง
อ๋อ กันลอยว่าร้านพี่นี่ เวียดนามนี่รถไฟเรา แต่อยู่เป็น 10 คนนู่นเลย แต่จุดหนึ่ง มันนะนี่เหรอ 10 ว่า อนุบาลวะ 10 ว่าคนมันอยู่
ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง โปรดลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงไว้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ท่านเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลอง จุดรับส่งผู้โดยสารที่ปลายบนสะพานศูนย์กลางสถานีแหลมตะโหนด สถานีปากคลอง ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะ ขอบคุณครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลอง ก่อนที่ท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1เป็นขบวนรถเร็วที่ 170 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งมาได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองไปแล้วหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีแหลมตะโหนด บ้านขอนหาดชะอวดเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสครั้งถัดไปการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีปากคลองขอบพระคุณครับ